บริษัทคริปโตมายด์ กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด จับมือบล. InnovestX ร่วมเป็นพันธมิตรธุรกิจ ผลักดันพัฒนาบริการสินทรัพย์ดิจิทัล บริษัทคริปโตมายด์ กรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด จับมือร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด ลงนามความร่วมมือพันธมิตรทางธุรกิจผ่านการดำเนินงานโดยบริษัท Merkle Capital จำกัด และบริษัทคริปโตมายด์ แอดไวเซอรี่ จำกัด เพื่อมุ่งผลักดันพัฒนาบริการสินทรัพย์ดิจิทัลให้ตอบโจทย์นักลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลในด้านต่างๆ และยังมุ่งส่งเสริมองค์ความรู้เพื่อมีเป้าหมายหลักในการร่วมผลักดันและพัฒนาบริการสินทรัพย์ดิจิทัลให้เติบโตและยั่งยืนโดยมีแผนที่จะเปิดให้บริการภายในปีหน้านี้ค่ะ
การร่วมมือในครั้งนี้ครับคือเริ่มมาจากที่ว่าเราก็มีการคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วแหละว่าพอดีทาง InnovestX เขาก็พร้อมที่จะลุยตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเต็มตัวใช่ไหมครับโดยการประกาศทั้ง rebrand อะไรออกมานะครับส่วนฝั่งเราเนี่ยจริงๆก็อยู่ในวงการคริปโตมานานอยู่แล้วใช่ไหมครับเราทำสินทรัพย์ดิจิทัลมามีบริษัทที่ได้ license ใบอนุญาตเนี่ยครับสองบริษัทด้วยกันคือ Cryptomind Advisory ที่เป็นที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ Merkle Capital ที่เป็นผู้จัดการเงินทุนสินทรัพย์ดิจิทัลรายแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็เลยมองว่ามันจะมีจุดตรงกลางเนี่ยแหละที่เราสามารถทำร่วมกันได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยมีการเซ็น MOU ของ 2 บริษัทนี้กับ InnovestX ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าพัฒนา Product ร่วมกัน แล้วก็ ทาง InnovestX เองเขาก็มีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคอยดูเราคอยดูก็ได้ครับเดี๋ยวจะมี ตัว Product ที่เราทำด้วยกันไปอยู่ในนั้นคือต้องบอกว่ากลายเป็นว่าคนที่ทำก็คือทำต่อครับเพราะว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราคือตัวจริงเราอยู่ยาวใช่ไหมครับเราไม่ได้แบบเข้ามาฉาบฉวยพยายามจะหาโอกาสจากนักลงทุนแบบนั้นใช่ไหมครับเรามองว่าเราโปร่งใสตั้งแต่วันแรกเราปลอดภัยตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็ให้ความรู้กับนักลงทุนตั้งแต่วันแรกไม่ได้พยายามจะแบบแบบเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะทุกคนก็น่าจะมีความสูญเสียกันแล้วก็รู้สึกไม่เชื่อในตลาดแต่สิ่งที่เราทำได้นะคือว่าเราไปต่อแล้วเราก็โชว์ว่าแบบสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่อง ที่ สามารถแก้ได้ด้วยการที่มีตัวจริงของวงการเนี่ยออกมาแล้วก็เป็นที่ที่คนสามารถเข้ามาลงทุนร่วมได้อย่างรู้สึกสบายใจครับเพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันมีช่องทางการลงทุนเยอะมากใช่ไหมครับเพราะมันเป็น product ระดับโลกแต่ว่าในไทยเองเราก็ต้องรีบเร่งแล้วกันเร่งมือกับเนี่ย partner อย่างที่เราจับมือกับ InnovestX ครับการที่เราจับมือร่วมกันเนี่ยมันเป็นการว่าเฮ้ยเรามาร่วมกันทำให้คนไทยได้ลงทุนอย่างปลอดภัยกันเถอะ เราหวังว่าจะมี partner เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าแม้ว่า license ของเราที่เราได้เนี่ยจะดูเหมือนว่าเราสามารถให้บริการคนทั่วไปได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราถนัดอ่ะ คือการผลิต product แล้วกันคือการสร้าง product ที่ดี แต่ว่าเราไม่ใช่คนที่ขาย ตรงๆก็คือไม่ใช่คนที่ขายเก่งแล้วกันถ้าเทียบกับคนที่เขามี network มี distribution channel อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรายินดีแล้วกันที่โอ้โหอยากจะ partner กับ ทุกเจ้าเลยแล้วกันที่อยากจะนำ product ของเราเนี่ยไปสู่ในมือประชาชนได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยของเราเนี่ยจะไม่เหมือนเหตุการณ์ที่แบบเคยเกิดขึ้นเนาะที่แบบทำให้คนสะเทือนใจเนี่ยคือเราทำอย่างถูกต้องตั้งแต่วันแรกเราโปร่งใสตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็ มีความมุ่งมั่นที่จะเนี่ยเราอยู่มาแล้ว6-7 ปีเราก็จะอยู่ไปอีก10 ปีครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าสำคัญเราอยู่ยาวคนที่ลงทุนกับเราเนี่ยเชื่อมั่นได้ เราแค่ต้องการ partner ที่เข้มแข็งแล้วมีเป้าหมายเดียวกับเรานะครับสามารถ ติดตามได้ทั้งตามโซเชียลมีเดียทั่วไปเลยครับทั้ง Twitter ทั้ง Facebook ครับ Search Cryptomind Group ได้เลยครับแล้วก็จริงๆก็ ใน Founder เองก็จะมีเพจส่วนตัวกันดีอย่างของผมก็มี Coinman ใช่ไหมครับมีคุณสันเจมีคิม DeFi Daddy อย่างเงี้ยครับที่สามารถเข้าไปติดตามกันได้